ครับสวัสดีครับ อยู่กับปลากัดป่า channel นะครับ เช้านี้ผมจะพามาดูบ่วงครับ บ่วงกระเทยครับผมลักไว้ สี่ห้าคันแถวนี้แหละครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าครับ มีหมอกนะครับ นี่ครับเขาเขา เขาก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ฝั่งนี้ครับ เพราะว่าหารถเกี่ยวไม่ได้ครับ ก็กรอบลงไปทุกวันทุกวัน บางเจ้าก็เสียหมดแล้วครับ เพราะว่าไม่มีรถเกี่ยว รถเกี่ยวเขา โจรเขาก็ไม่มาให้ ก็ลำบากอย่างนี้แหละครับทำนาครับ ไหนจะลงทุนมาก ก็ไหนจะไม่อยากแบบนี้ครับเกี่ยวแล้วก็ต้องตากลำบากอีก มันจะเสียหมดแล้วนะครับ กรอบหมดแล้วครับ ยังไม่ได้เกี่ยวเลยครับ นี่ครับบ่วงผมก็ลักไว้ในนี่แหละ พวกนาขันนี่แหละครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ถ้าเขากรอบมากเขานะ รถเกี่ยวเขาจะเกาะขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ กรอบติดดินนะ หยอบติดดินเลย ของเจ้านะครับ นี่ครับใบม่วงใบไม้มันก็ถมหมด เกี่ยวก็ลำบาก รถเกี่ยวเขาก็ ยังไม่มาเกี่ยวให้ ตามรถเกี่ยวกันอยู่แล้วครับตอนนี้ครับ นอนไม่หลับแล้วครับเช้านา นี่ครับผมลักบ่วงไว้แถวนี้แล้วครับ บ่วงกระเทยครับ หนูก็ค่อนข้างจะรู้บ่วง เขาก็ไม่สู้เนี่ย นู่นแหละครับเป็นถ้าเขาเกี่ยวเขาแล้วนู่นแหละครับ ถึงจะดักได้เพราะว่าตอนนี้เขาจะไปทางไหนเขาไปได้ ออกจากรูหรือกินเขาเลยครับ ต้องรอให้เขา เกี่ยวเขาก่อนมั้งครับ ถึงจะติด นี่ครับบ่วง ยังอยู่ปกติ ไม่มีอะไรในกอไผ่อยู่ปกติครับ ครับ ไม่มีครับ ตอนนี้ก็ไม่มี หนูเขาไม่วิ่ง ไอ้หลงครับ ไป ครับ หันหน้ากลับ ไม่ดูเรื่องเลยว่าเข้ม ครับ ไม่มีนะครับ ฟาว ฟาวก็ไม่เป็นไรครับดูบรรยากาศตอนเช้าครับ ตะวัน ตะวันเริ่มขึ้นแล้วครับสวยงามมากครับอากาศก็เย็นสบายตอนเช้านี่ แต่ว่าตอนสายก็ร้อนตับแตกครับช่วงนี้ นี่ครับนาอยู่ไปกินนู้นครับ ไม่ได้เกี่ยวเลยครับหลายไร่อยู่ครับนี่ วันเริ่มขึ้นแล้วครับ มาดูท้องไร่ท้องนานะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับเพราะว่า โทรศัพท์ผมเสีย นี่เครื่องนี้ผมซื้อใหม่แล้วครับ ทีนี้กู้ข้อมูลเก่าไม่ได้ พวก เอฟ ซี พวกผู้ติดตามพวกอะไรผมก็กู้คืนไม่ได้ ผมก็เลยหมดกำลังใจ ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วครับ ผู้ติดตามก็ไม่มีช่วงนี้ครับ จะไปขอให้เขากดติดตามใหม่ ก็เกรงใจก็เลย ไม่ค่อยเลยทำคลิปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความดีๆนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ